สวัสดีครับพนักSANNKIครับ
สวัสดีครับโรSANNKIครับ บังครับวันนี้มีอะไรมานำเสนอครับ
มีปลั๊กอุดหัวสายไฮดรอลิกครับ
สาธิตการใช้งานได้ไหมครับ มันสะดวกยังไงครับ
ส่วนมาก เราถอดสายไฮดรอลิกกันแล้วส่วนมากจะใช้ทั่วไปจะใช้ผ้าอุดกันเนาะครับ
ครับ
มันก็ยังมีรั่วมีซึมอยู่แต่ว่าถ้าใช้ปลั๊กของเรานี่ มันก็จะใช้งานง่าย
ครับ
การรั่วซึมก็น้อยลงครับ
สะดวกกว่าเดิมเยอะ
สะดวกสบายกว่าเดิมใช้งานง่ายครับ
ครับแล้วขนาดไซส์มีกี่ไซส์ครับผม
อ๋อในหนึ่งกล่องเราจะมี3ไซส์ครับไซส์ใหญ่ไซส์กลางแล้วก็ไซส์เล็กครับ
เราเลือกใช้ได้เลยใช่ไหมครับ
เลือกใช้ได้เพราะชิ้นงานของเราเป็นปลาย taper เลือกใช้งานได้ครับ
ครับผมแล้วทนความร้อนได้แค่ไหนครับ ตัว
200 องศาครับ
200องศา
เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้จุกอันใหญ่ด้านบนครับ
ครับผม อ๋อนี่เป็นตัวอุดตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
พอเราถอดปุ๊บถอดลงมาปุ๊บการรั่วซึมเราจะไม่มีถ้าออกปุ๊บมันจะมีออกมาทันทีครับ
ครับ ครับ
น้ำมันจะออกนี่จะ ใช้งานได้ดีครับ กันฝุ่นกันขยะในตัวด้วยครับ
อืม มันสามารถใช้กับของเหลวได้
ใช้ของเหลวได้ทุกชนิดครับพวกน้ำมันน้ำประปาหรือว่าของเหลวต่างๆเราเลือกใช้ได้ครับผม
ทุกชนิดใช่ไหมครับ ครับ สะดวกต่อหน้างานฉุกเฉินจำเป็นด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม ครับ ถ้าของดีต้องมีบอกนี้ครับ ถ้า
สุดท้ายให้
ครับ
สองแล้วเรามีเครื่องมือดีๆแล้วเราสองคน
เรา จะมา
จะบอกนะครับ
นำเสนอครับผม